สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับ ก็อยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับผม เช้านี้เราก็อยู่ที่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับผม เป็นโรงงานยางพารานะครับนี่ครับที่อยู่ข้างหลังนะครับ นั่นคือ ยางพาราแผ่นนะครับผมที่เราจะขึ้นไปลงนะครับ ในวันนี้นะครับผม นี่ครับรถที่มาด้วยกันนะครับ ก็ เจ็ดโมง ครึ่งนะครับผมเดี๋ยวแปดโมงรอไปชั่งนะครับ แปดโมงเราถึงจะขึ้นไปชั่งนะครับผม ก็มาด้วยกันทั้งหมดสามพ่วงนะครับ ก็จะมีคันของพี่มิตรแล้วก็ ของพี่โต๊ะนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งพ่วงนะครับผม เนี่ยแต่ของผมยังไม่ได้เก็บผ้าใบนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวให้รอให้แดดมันออกก่อนนะครับได้คิวที่สามก็ไม่รีบเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวให้แดดออกค่อยเก็บนะครับ ผ้าใบหมดสภาพแล้วนะครับผมกรอบหมดแล้ว นี่ ของพี่โต้ได้คิวสองแล้วเนาะ
ครับผม
นี่ของพี่โต้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> กับของพี่มิตรนะครับ ก็จะมีรถเดี่ยวมาเพิ่มนะพี่โต้รถเดี่ยว
ใช่
เข้ามาเมื่อคืนนะครับผมรถเดี่ยว นู่นครับที่ลงของเราครับอยู่ข้างบนนะครับผม จะเป็นที่เก็บยางแผ่นนะครับที่เราใส่มานะครับผม อันนี้ก็คือลานจอดนะครับลานจอดของโรงงานนะครับผม เกาะข้างบนก็มีแต่ยางแผ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนเทรลเลอร์น่าจะมา มารับยางนะครับผม เทรลเลอร์น่าจะมารับยางนะครับ เราต้องรอแปดโมงเช้านะครับถึงจะขึ้นไปชั่งได้นะครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดโมงห้าสิบแล้วนะครับจะได้เวลาชั่งแล้วนะครับผมไปแล้วครับผมพี่โต๊ะกับพี่มิตรนะครับผม คิวหนึ่งคิวสองก็ให้เขาชั่งก่อนนะครับตามคิวนะครับผม จะไม่วุ่นวายคิวของกันและกันนะครับ แต่ชั่งก็อยู่ข้างบนนะครับต้องวิ่งไปข้างบนนะครับผม เดี๋ยวแต่ชั่งยังไม่เปิดนะครับผมต้องรอพนักงานก่อนนะครับนี่ครับเราขึ้นมาชั่งข้างบนนะครับผม ข้างบนนี้จะเป็นกองขี้ยางนะครับเป็นกองยางก้อนถ้วยนะครับ คิวเราชั่งแล้วนะครับผม คิวสามก็น่าจะได้ลงช่วงบ่ายนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาลงพ่วงละชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับผม จะช้าหน่อยนะครับใช้คนลงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงคิวลงแล้วนะครับผม ก็จะตัดแม่และลูกนะครับผม ก็จะลงกลางลานที่จอดเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้กำลังลงนะครับผม เป็นรอบบ่ายพอดีนะครับ คิวที่สาม ลงทีละตัวนะครับผม อันนี้ก็คือยางที่เราลงไว้นะครับ ใส่พาเลทไว้นะครับ พาเลทไม้นะครับผม ข้างบนนี่เต็มนะครับ ขึ้นไปลงไม่ได้นะครับ ก็เลยได้มาลงลานจอดรถนะครับผม โอ้ตู้มาวันเสาร์
มัวสิว่าผมมาลงกันมันจะมือสองนี่แล้วว่าซั่น
<laughs> เห็นเรายางมาจมอยู่หนึ่ง <laughs> บอกสวยหมดแล้วนะ
ว่าลงยางเขาเนาะ
เมียน
เอา ก็ว่าหยุดมือนั่นรถตู้บ่มาแม่มันว่า
<laughs>
รถตู้บ่มาเด้อ เจ้าบ่ฮอดเลย เอาไว้ดึงเจ็บอย่างนั้นนั่นก่อน รถตู้มาพร้อมกินยาพร้อม บ่ให้ได้ แต่อะไรก็เฮาอย่างนี้ สองตู้เลยแล้ว เก้าร้อยแล้ว สามคนสามร้อยแล้ว
นะครับ ก็พ่วงหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งพ่วงนะครับผม ข้างหลังนี่ก็จะมีแต่ยางเต็มไปหมดเลยนะครับ เราต้องผูกเปนอนรอนะครับผม ก็อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะได้ลงนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะไปชั่งรถเปล่าออกนะครับ เราจะชั่งรถเปล่าออกนะครับผม ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ รอมาทั้งวันนะครับผม เสร็จสี่โมงพอดีนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ภารกิจการลงยางพาราแผ่นดิบของเรานะครับ ก็สำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดีนะครับผม แต่ผมก็จะ ตีรถเปล่าจากอุดรกลับบุรีรัมย์เลยนะครับ จะตีรถเปล่ากลับบ้านนะครับผม เพราะว่าผมรับงานไว้ที่บ้านนะครับ รับไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ก็จะไปขึ้นของอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ